ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามเพจหมอปุณสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับหมอปุณก็ได้มาสัญจรนะครับที่ร้านของคุณอ้อมนะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ร้านซูซูกุนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณเขตประเวศนะครับ เรียบทางด่วนกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็มาสัญจรที่ร้านของคุณอ้อมเนี่ยเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ มาเปิดบารมีมาทำให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ บริเวณร้านบริเวณกิจการตรงนี้ที่มีบารมีนะครับ เป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อเปิดภูมิเปิดบารมีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นที่ช่วยเหลือให้กับผู้คนที่มีความทุกข์ที่มาในวันนี้นะครับครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวดีๆนะครับ ของคุณแม่ที่ทุกๆคนได้เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็คือคุณแม่เนี่ยอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะครับ ก็ตัดสินใจนะครับ มาสักลายมือกับหมอปุณนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ จัดเต็มไปด้วยยันมงคลเศรษฐี ยันหัวใจมนุษย์ และณเมตตานะครับ ก็พร้อมกับการสักลายมือกับหมอปุณด้วยนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับ เคยสอบถามเข้ามาว่าอายุเยอะแล้ว อายุน้อย อายุเยอะนะครับ สามารถสักได้ไหมนะครับ สามารถเสริมดวง เปิดดวง เปิดบารมีตรงนี้ได้ไหมนะครับ ก็ขอตอบตรงนี้เลยครับ ว่าได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับ สามารถมาสักลายมือเศรษฐี มาหาหมอปุณเพื่อเปิดดวงเปิดบารมีได้เลยนะครับ ซึ่งทางเราเนี่ยครับได้สอบถามคุณแม่นะครับ ว่าได้รู้จักเพจหมอปุณได้ยังไงนะครับก็คุณแม่ก็บอกว่ามีการเสิร์ชหาใน Facebook นะครับ ก็โดยปกติแล้วคุณแม่ก็ทำออนไลน์อยู่ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ คุณแม่ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เสาะหานะครับ ช่องทางในการเสริมดวงนะครับ ศึกษาในการที่จะมาสักลายมือเศรษฐีนะครับ ก็มาเจอเพจของหมอปุณนะครับ ก็เกิดความศรัทธานะครับในเขาเรียกว่ามันหลักปฏิบัตินะครับ หรือในการปฏิบัติตัวนะครับ หรือการวิธีการสักหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นด้วยในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของตัวของคุณแม่เองนะครับ ที่เชื่อมโยงที่ดลจิตดลใจที่เลือกนะครับ มาให้พบเจอกับทางหมอปุณเองนะครับ ซึ่งทางผมก็สอบถามไปนะครับ ว่าศึกษาอยู่นานไหมนะครับ คุณแม่ก็บอกว่าศึกษาอยู่ประมาณช่วงเดือนหนึ่งนะครับ ดูเกือบทุกวันนะครับดูในเรื่องของการสักวิธีการสักนะครับ วิธีการปฏิบัติตัวนะครับ หรือในเรื่องของการให้กำลังใจหรือส่งกำลังใจให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ไปไหว้พระสิบที่เปรียบเสมือนนะคะ ไปไหว้พระสิบที่ก็ไม่ตรงจุด ถ้าเราไม่ไหว้พระราหูคือเราลืมตัวตนของตัวเอง ราหูทำให้แม่รวยหลักล้านร้อยล้านได้ มีชื่อเสียงเรียกว่าค้าขายการค้าการไกลการต่างประเทศได้ดีหมด แต่พระราหูก็คือความคิดค่ะ อยู่ดีทำให้เราง่วงได้เหมือนกัน อยู่ดีทำให้เราเป็นหนี้ได้เหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นต้องไหว้พระราหูไหว้เยอะๆ มีหน้าที่ไหว้เยอะๆเลย แล้วก็ต่อไปนี้นะคะ
ครับ แล้วก็ทุกๆครั้งนะครับที่หมอปุณจะสักนะครับ ทุกๆครั้งเลยนะครับ หลังจากการ ยกพานครูไปแล้วเนี่ย หมอปุณก็จะแนะนำครับว่าเส้นของคุณ ขาดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ไม่ใช่การดูดวงเส้นลายมือนะครับ เป็นการแนะนำการชี้จุดบอกจุดนะครับ ซึ่งเส้นลายมือของแต่ละคนนะครับ ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ ครับ และทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธานะครับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับครูบาอาจารย์นะครับ แล้วแต่มุมมองของคนนะครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกทั้งนั้นนะครับ ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะมาหาเราแล้วนะครับ การช่วยการให้นะครับ หรือการชี้แนะ หรือการแนะนำทุกอย่างนะครับ ถูกจุดตรงตามกับดวงคุณนะครับ แล้วก็ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่ได้คิดหวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะครับ โดยการสักลายมือมีการยกพานครูจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า นี่ครับ คุณแม่ก็สักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครบทุกอย่างนะครับ ลายมือเศรษฐี มงคลเศรษฐีนะครับ หัวใจมนุษย์ แล้วก็ณเมตตานะครับ วันนี้ก็คุณแม่ก็สุดยอดจริงๆครับ ไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ ยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ